ไม่มีคนเดียว เดี๋ยวผมมันปลิวเข้าเสื้อผ้าครับ
นี่น้องจิวมาตัดผมนะคะ ก่อนเปิดเทอมไม่รู้จะได้เปิดไหม
ดูเก่งนะครับเนี่ย
พี่ก็บอกอยู่เฉย
ก้มลงครับ
ๆก้มลงครับ โอ้โห เก่งมาก เก่งมากเลย วันนี้ไม่ต้องดูโทรศัพท์ด้วย นั่งนิ่งมาก
ก้มต่ำนะครับ
ก้มต่ำก้มต่ำ
ตอนเด็กๆหนูชอบจักรจี
แม่นแม่น
ตอนเด็กๆชอบจักรจีเหรอ
ใช่
อ๋อ
เออคือผมตัดด้วยครับ ครับผม
อ่ะก้มลงครับก้มลงกันครับนี่ดูข้างล่าง มีอะไรนะ
เออ ก้มเยอะๆเลยลูกก้มเยอะๆเลยครับโอ้
ตัดแบบนี้เลยเด้อ อันนี้ลองส่งไปครับ
ความสูงค่ะ
เออนี่แหละ
หล่อมากเลยเนาะ
ขยับไปครับโอเคโอเคครับ
เธอจะได้หล่อเหมือนลูกหรือเปล่า
วันหลังตลอดจะได้มาตัดใหม่ พาไปเลยเด้อ
เดี๋ยวเราเก็บของกันนะ
กินประจำ
เอาเนี่ย
ใช่
โอเค เก็บของนิดนึง
เหมือนลูกน้องผมมากินประจำสั่งมาจาก ไอ้นี่บ้างนอกบ้างมาเลบ้าง
อืม
ก็ส่วนอาหารนี่
เสีย
บางคนก็ไม่กินไม่ได้ แพ้ แพ้มันขึ้น ผื่นขึ้น
เราดูง่ายๆเนาะ ผมเป็นไฮโล แต่ว่าอาชีพของเราแต่ทุกวัน
ตัดเต๋หน่อยเนาะ
ใช่
ค่ะใช่เพราะว่าเขาเคยตัดวินเทจมาไง
กิน
แล้วมันจะเป็นรอย
ใครเป็น
เอาขึ้นนิดนึงนะ
ตั้งแต่เกิด ของข้อนี้ มาเป็นกันตอน
ทุกคนอะไรทุกอาชีพ
ศึกษาเนี่ย
เออหลอกเลยคือ
บอกให้แม่ซื้อผมให้หน่อยนะแม่นะ
เนี่ยผมชอบประมาณนี้แหละ
ซื้อผมหล่อๆเลยเนาะ
ความยาวข้างบน
ป้าข้างบนพอไหมเนี่ยขนาดนี้ไม่ต้องออกหรอกเนาะ
เออของเธอบางแล้ว
เออหัวเริ่มล้านแล้ว
มันก็ปล่อยนะ มันถอดให้เลย
ได้ครับได้ครับ เพราะรอบที่แล้วผมตัดแล้ว
เอาให้เข้าลุกเราก็พอ
โทรมาถาม โทรมาถาม ร้านโทรศัพท์เมื่อกี้ว่าเขาปิดเปิดไหม
เมื่อเช้านี้
เปิดเปิดเปิด
ไปตัดอยู่แถวบ้านเขาปิด ก็เลยนึกได้เออร้านเพื่อน ข้างบ้านเพื่อนร้าน แต่เดี๋ยวนี้เยอะนะร้านเนาะ
กาแฟ
อยู่ข้างนอก
เสร็จแล้วจ้า
โอ้โห
นี่เก็บข้างหลัง
สาวๆคนที่เลือกไปเขาก็กลับมาแล้วว่าแบบเนี้ย
โอ้ มีกี่คนเนี่ยโห
เอา เอาดีๆเดี๋ยวมันจะร่วงใส่ชุด
สามคนแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรก็คนหล่อก็ต้องธรรมดานะ
นี่ค่ะอันนิ่งๆก่อนนะครับ
อยู่นิ่งๆก่อนครับ โอ้โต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 
คนเดียวเหรอ
ลูกเหรอครับ
ใช่
สองคนผู้หญิงคนหนึ่ง อ๋อที่มาประจำเหมือนกัน
ไปตัดผมมันก็มีสีเดียว
อยู่ในร้าน เพื่อน
มาส่องกระจกครับโอ้โห หล่อกว่านี้ไม่มีแล้วนะเนี่ย
นี่คนเล็กครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เก่งขนาดเนี้ย
เป็นไงเป็นไง
ใช่
ฮะ
หญิงและชายก็โอเคแล้ว
มาพ่อแล้ว
ทำไมเก่งจังเลยใช่เหรอใช่อยู่อนุบาล3เหรอ
ของพ่อ
ไหน
ใช่โอ้โห เดี๋ยวกันขอบให้นะ
ต้องกัน
ใช่ครับถ้าเรียน
เจ็บไหม
ผมไม่อยากเรียนต่ออยากให้ตัดผมสวยถ้าตัดผมผู้หญิงได้ก็
มันเจ็บนิ่งๆนะครับเดี๋ยวมันไม่หล่อนี่แหละ กันขอบจะได้หล่อๆหน่อย
สบาย
พ่อก็กันเหมือนกันผมเหมือนกันเลยนี่หล่อเหมือนกันเลย
ผู้หญิงเบา เราจะถนัด
เนี่ยเห็นไหม โอ้หล่อมากเลย อ่ะข้างหลังแล้วนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะเริ่ม
พร้อมแล้วครับสิลูกพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับเมื่อกี้เรียบร้อยครับ
ครับ
เอาแต่
นิดนึงนะครับ จักรจี้นิดนึงครับ
เดี๋ยวเขาจ่ายเองเธอไปเลย
ข้างบนไม่มีอะไรหรอไม่ต้องออกเนาะ
ผมว่าโอเคครับ
นิดนึงนิดนึงอ่ะก้มนิดเดีย
รอบหน้า ไปเนาะ
ถ้าว่าเริ่ม
วจะเสร็จแล้
ก้มก้มนิดนึงครับ
ตามตาเริ่มอะไรสักอย่างก็ค่อยว่ากันอีกที
วจะเสร็จแล้วนิดเดียว จักรจี้จักรจี้โอเค
หลังนี้ก็ไม่